ครับ ผมเอ๋นะครับผมจะมารีวิวตู้สำนักงาน ของบริษัท ITTRICH ใบนี้ 2.5 คูณ 2.5 ต่อไปนะ แล้วก็เป็น ตู้5คูณ5เมตร อันนี้ลูกค้าสั่งทำ สั่งว่าด้านหน้าด้านข้างเป็นกระจก อันนี้ด้านข้างอันนี้ด้านหน้าด้านหน้ากระจกเป็นบานเลย ทั้งบนทั้งล่างเลยและตู้ที่สูง3 เมตรฮะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสั่งได้ครับ จะแบบเป็นผนังไหมหรือเป็นกระจกไหมสั่งได้เลยครับ ส่วนตู้ใบนี้ประตูเป็นบานเลื่อนเพราะลูกค้าสั่งอยากได้บานเลื่อน มาครับชมข้างใน พื้นปูด้วยเสื่อน้ำมันอย่างดีเกรดส่งออก แล้วส่วนหน้าต่าง ก็เป็นบานสไลด์ อันนี้ลูกค้าสั่งเหมือนกันเราทำตามใจลูกค้าเลย บานสไลด์ซ้ายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลย แล้วก็มี ชุดควบคุมไฟ1ชุด พัดลมดูดอากาศ1ชุด แล้วก็มีปลั๊กไฟปลั๊กเสียบ สวิตช์ไฟ ส่วนไฟแสงสว่างในตู้ เราจะมีตู้หนึ่งอ่ะจะมีให้อกไก่2ชุด ตู้นู้นก็อีก2ชุด แต่พอประกบไปแล้วตู้นี้ไฟจะสว่างมากเลยไม่ต้องตกใจนะครับทำไมหลอดไฟไม่มี หลอดไฟอยู่นี่ เพราะเดี๋ยวเราขนส่งแล้วมันตกแตกของลูกค้าจะเสียหายได้ ระบบไฟเราเดินลอยเราไม่เดินฝัง เพราะถ้าเดินฝังอ่ะมันจะเวลาประกอบเวลารื้อมันลำบากเวลาไฟรั่วก็จะลำบากด้วย เดี๋ยวลูกค้ายืนแข็ง และอันนี้จะเป็นชุด ไฟส่องสว่าง ในตู้ แล้วก็มีปลั๊กเสียบ ส่วนแอร์ ลูกค้าก็จะติดเองครับ <laughs> เราตามใจลูกค้าครับลูกค้าอยากให้เราติดให้ก็ได้ หรือลูกค้าอยากติดเองก็ได้แล้วแต่ โอเคครับ ส่วนพื้นตู้นะครับรับน้ำหนักได้200 กิโลต่อ1ตารางเมตร ตัวผม120 กิโล สบายเห็นไหม สบาย หรือลูกค้าอยาก เอาไปรองรับน้ำหนักมากขึ้นลูกค้าบอกมาเลยเดี๋ยวเราจะคำนวณให้